โอ้ติงอยู่ติงอยู่ติงอยู่ <laughs> ต่อพี่น้องนี่ติงอยู่ติงอยู่เออได้ได้ เรียบร้อย นี่แหละหน้างานก็มีแต่ตอแบบนี้นะคะพี่น้อง เออ มีแต่ตอ นี่ตอแบบนี้ตอใหม่เก่าเพิ่นแล้วก็มีกกใหม่หน่อยขึ้นกระย้อมกระแย้มแล้วก็มีพ่นสองหน่วย พ่นสองหน่วยพี่น้อง หน้างานนี้ก็รับอยู่ที่ 6,000 บาทนะคะพี่น้องไร่70 ตารางวานะคะ ตอก็เอาออกได้เท่าที่ออกได้นะคะเพราะว่าเข้ามารถไถมันเป็นรถแมคโครพี่น้อง <laughs> นี่ก็ฝั่งนี้เพิ่นจะไถนะคะเพราะว่าหน้างานมันเป็นแปลงยาวๆนะคะพี่น้องกว้างประมาณหอดบ่40 เมตรย่านบ่หอดอยู่พี่น้อง ความกว้างนี่ กลัวไม่ถึงนะคะเพิ่นกะไถ แล้วก็ดันมาไว้ฝั่งเดียวนะคะพี่น้อง บ่รู้ว่าเฮ็ดถูกต้องบ่นะคะพี่น้องเพราะว่าหน้างานมันไม่กว้างนะคะก็ไถตรงนี้แล้ว ก็ดันมาไว้ตอมไว้ฝั่งเดียวอ่ะตอมไว้ฝั่งเดียวอ่ะพี่น้องก็คือสิเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ นี่หน้างานก็มีตอ มีอะไรเอาออกได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะพี่น้องนี่ ก็ประมาณนี้นะคะพี่น้อง ก็ประมาณนี้ หน้างาน